เบาะแสใหม่ชาวเน็ตชี้อาเล็กธีรเดชตามจีบโบว์ เมลดาตั้งแต่ยังไม่ย้ายมาช่องสามเป็นสาวโสดที่เนื้อหอมแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดาเพราะตอนนี้มีหนุ่มๆตามขายขนมจีบแบบไม่ต้องได้พักกันเลยในรายการสามแซ่บที่โบว์ เมลดาเธอเพิ่งได้ไปออกรายการมานั้นก็ถูกถามเรื่องของความรักด้วยเช่นกันโดยโบว์ เมลดาเธอได้ออกมาบอกว่าตามข่าวพระเอกที่ตามจีบนั้นเกรทวรินทร์เป็นพี่ชายที่สนิทกันมานานแล้วและไม่ได้ตามจีบอย่างที่เป็นข่าวและเมื่อถามถึงพระเอกร่วมช่องอีกหนึ่งคนอย่างอาเล็กธีรเดชโบว์ เมลดาก็ทำท่าทางมีพิรุธจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องเป็นเรื่องของอนาคตโดยล่าสุดมีชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทั้งสองคนก็ดูน่ารักดีได้เชียร์ให้เป็นแฟนกันแต่อีกเสียงก็อยากให้ทั้งคู่ดูกันให้ดีก่อนเพราะไม่อยากให้ผิดหวังในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ